Yes
จงตายและสาบสูญเอียแมท
รู้จักคำนี้เปล่าอิลูมาเอียเลฟ
หรือว่า เห็นว่าอย่าเลยครับ บูม
บูมทีหูกูจะแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
คือปกติมันก็เอียเลฟอยู่แล้วเว้ยคือบูเข้าไปปุ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีนะ
กูว่าอาเชอร์แม่งหล่อเท่ โดยเฉพาะโอกูมันอ่ะ I am the bone of my sword
ไอ เมีย เออ
ไอ้เหี้ยโคตรยาว แต่มันหล่อเท่จริงเลย
อุ้ยแต่ก่อนทำไม่ได้นะเนี่ยแต่ก่อน live stream อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โหกล่องอย่างนี้นี่มันเนเมซิส
เฮียตัวเฮียอีกแล้วไอ้ฟ้า แต่ก่อนทำงี้ไม่ได้นะครับเนี่ยไลฟ์ไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย ตอนนี้ได้อยู่ตอนนี้ก็ได้อยู่ใช่ไหมบู
นี่ได้พบเจอ
หื อโดนต่อยอะแล้วโดนเปิดหน้าไงแล้วล้มไงอ่ย่างเร็วอ่ะ
ได้เจอกับ เนเมซิสนี
กรีดร้องกันโหยหา
โดนหมัด พบกับหมัดความเร็วสูง
เสียงแบบไม่ไหวแล้วอ่ะครับพี่
โอ้ยซอมบี้เดินมาหากู
<laughs> ซอมบี้รักมึง
เรียบร้อยเนี่ยไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน
หือจะโดนอีกแล้วอ่ะจะโดนอีกแล้วอ่ะ
ซอมบี้หน้าโง่เอ้ยมึงขวางการปั่นของกู
เฮ้ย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  จะล้มสองเหรอจะล้มสองเหรอเกินไปเป้าเกินไปเป้า พูดอะไรพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้บู เขาเอ๋ยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ซอมบี้มันรู้มากอย่างวะ
มันรู้มากสุดละ ซอมบี้คือแบบได้กลิ่นระยะ100 เมตรอะ
ซอมบี้
มันต้องเอาอะไรมาทำให้ซอมบี้เก่งขึ้นมาเนี่ย
ทีไวรัสไง
ปั่นเสร็จแล้วกูเข้าตู้ก่อน
อืม
พลังของทีไวรัสไงล่ะ
ไม่เข้าตู้ไปแล้วสองคน มันจะเข้าตู้ไหมล่ะ
มั่วปั่นให้เสร็จแม่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวกูมาไงเดี๋ยวกูมาแล้วกัน
เดี๋ยวกูไปอีกคนเดี๋ยวกูไปอีกคนไม่ต้องห่วง โอ้ยเหี้ยซอมบี้ spawn ตรงนี้เลย
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ มาเลย ชื่อ what the fuck วู้ ชื่อ let's go บอย ไม่ต่อยโดนได้ไงอะ ที่จะเป็นเธออย่างนี้น่าดีอยู่แล้ว
เป็นคนธรรมดา
ที่แสน
ที่แสนจะวิเศษ
จะวิเศษ
มากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
ให้ ใดทั้งนั้น
เมื่อเธออย่างนี้นะดีแล้วที่
ที่ที่เป็นเธออย่างนี้น่าดีอยู่แล้ว ที่เป็นเธอ
คนธรรมดา
ไม่ต่อยโดนได้ไง อ๋อโอเคไม่ใช่กู กูฮิวกูหน่อยดิฮิวกูต่อขอปรับละ
อยู่กำลังวิ่งตามมึงอยู่ เพื่อนมาเล่นอะไรมาเล่นแบบไหนเนี่ย มึงกะให้แต้มรักษากูเต็มเลยไหมเพื่อน ทำไมมึงล้มง่ายจังเลย ถ้ามึงเปย์ไม้กูจะด่าพ่อให้ถ้ามึงล้มง่ายแบบนี้ กูก็ยังปั่นต่อกูก็ยังทำลายไม่ช่วยเพื่อนนี่เพื่อนมันเฟสสองฮะ
อุ้ยเหี้ย เย้ยกูไม่ได้เล่นเลยอะ
ไอ้ไบร์ทแตกง่ายเกินไอ้ไบร์ทแตกง่ายเกิน
อ๋อกูต้องปรับ stream อยู่แล้ว
อืม
ไม่เป็นไรแล้วกู no สน no care เพื่อน
แต่กูสนและกูแคร์
สาธารณะเสร็จ
ถึงแรงกูจะไม่น่าแคร์เท่าไหร่
ก็ เขียนไปว่าดบ
มันก็ผัก มันก็ผักแคร์ที่กูไม่แดก
ดล live และ ทดสอบ
เครื่องมันไม่เดินเลยเดี๋ยวมึงเจอ killer พิมพ์ easy อะไร
ไม่เป็นไรกูจะโดนกูพร้อมโดนลิขสิทธิ์
โอ้ยเหี้ยไม่โดนหัวไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้ภูกูรักมึงเพื่อน
ได้เดี๋ยวกูช่วยมึง
แต่เขาไม่รักมึงนะเพื่อน
อืมไม่เป็นไร กูแค่ได้รักก็พอใจแล้ว
สุดยอดไปเลยเพื่อน
ได้500
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวกูจะพ่อเอางะ
แล้วก็
ฮิวกูดิ
Oh my god.
ฮิวกู
มึงกระโดดแรงๆทำไมมันรู้มันรู้มันรู้มากไอ้เหี้ย นั่นน่ะมันรู้มากแล้วเพื่อนแม่งลากเข้ามาแล้ว
อู้แล้วกูโดนแล้วกูเปิดมาแล้วกูออกทางนี้ยังไง
กูบอกแล้วอย่าไปโดดเล่นเลยเนี่ย
ไม่โดดเล่นเพื่อน
เป็นไงอาการมึงไหวหรือเปล่า เพื่อนมึงอยู่วิ่งดิ
มันจ้ารอบสองไงเพื่อน
กูหิวดิเพื่อน
มันจ้ารอบสองไงกู และไม่ต้องห่วงไงเพื่อนคนนี้มึงสุดจริงไง ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน
โอ้
เอาโอ้โอ้ และกูบอกเลยว่ากูหมุนได้ทั้งวันอ่ะ อุ้ยเหี้ยแต่มันวิ่งเร็วกว่ากูไอ้สัส อุ้ยจริงเปล่าครับน้องจริงเปล่าครับ FC พี่จริงเปล่าขอ FC มากดติดตามพี่ด้วยเดี๋ยว
ครับ มึงหาเรื่องกูจังวะ มึงจะลากหมากูทุกที่ไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยขยันลากนี่เนี่ยสัตว์แต่ละคนนี่เหี้ยสภาพ โหกูเห็นการไปละ นี่คือกล่องข้อความอัตโนมัติบ้านมึงอะนะ บ้านมึงเอาไว้หยอกผีเตี้ยแล้วแล้วกูโดนไงแล้วกูโดนอย่างเร็วไง ไปอ่ะแล้วกูไม่สนโลกไง เหี้ยเพื่อนพ่อมึงเพื่อน ฟังกูด้วยว่าทำคุยสัตว์ ช่วยหาพ่อหาแม่มึงอะ
โอ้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  สเต็ปนี่มัน
ดึงกูดิดึงกู เออดี เออดีดี ไอ้น้ำเห็นปะไอ้น้ำเห็นปะไอ้น้ำดูดิสเต็ปเขาโหดมากเนี่ย
ไม่ยอมไปใจ
ไอ้บูดึงกูดิ
เออเออ
เออซอมบี้
เออซอมบี้
ซอมบี้รู้ว่าด้วย มึงดึงกูนะมึงรับผิดชอบกูนะมึงรับผิดชอบกูนะ
ดู
รับผิดชอบกูนะรับผิดชอบกูนะ
รถทงรถชามไม่มีเลย
ไอ้ภูมิมือดึงกูดิภูมิมือดึงกูดิได้นะเพื่อนได้นะเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดึงเพื่อนดึง
อุ้ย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 
ฮิวฮิว
อุ้ยแล้วกูสุดไงแล้วกูสุดไงแล้วกูสุดไงแล้วกูสุดในรุ่นแล้วกูสุดในรุ่น
สบายสบายฮิวตรงนี้มาแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย ฉายไม่สว่างฉายไม่สว่างแต่ตอนเนี้ยไม่สว่างเหมือนกันไอ้เหี้ยลบเกมทิ้งแม่งเลยน้ำกูเจอตี้เหี้ยเลยเนี่ยเจอตี้เหี้ยเลยเนี่ยน้อง
เออ FC FC
สี่กระจอกกระจอกไอ้เหี้ย เออไม่ได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วอ่ะกูไม่ได้เล่นเลยกูไม่ได้เล่นตั้งแต่ครึ่งเกมอ่ะเพราะกูนั่งปรับ
เจอที่
live stream อยู่นะ
อ๋อ เข้าตู้เหรอ
แม่ง ท้ายเกมแล้วแม่งยังเหลือสามเครื่องอยู่เลยไอ้สัตว์
กูไม่ได้ปรับตั้งแต่ต้นเกมอ่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยกูปั่นเครื่องแรกเสร็จกูตายเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วเมื่อกี้ตายยากอ่ะไอ้เหี้ยไม่พ้น
พวกมันเล่นกันจริงวะเนี่ย
ไปน้ำแชร์ไลฟ์พี่ไปให้คนอื่นดูดิน้อง
ได้ได้ได้
เยอะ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 
แต้มฮิวกูเต็มแล้วมั้ง
กูไม่ได้เล่นเลยกูไม่ได้เล่นตั้งแต่ครึ่งเกม ไม่มีแรงสิ้นแชทสดไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับเพราะกูไม่ทำครับ
โอ้ยซอมบี้
เข้ามาดูได้นะครับฮะ
พี่ไบร์ทไลฟ์อยู่เนี่ย พี่ไบร์ท test ไลฟ์อยู่เนี่ยไม่อยากรู้
ไม่ ใช่นี่คือการทดสอบ
อ๋อ แชทไม่เด้งด้วยแชทไม่ขึ้นด้วยดูแชทไม่ได้ด้วย
ไม่ให้ดูแชทครับน้อง
แต้มฮิว
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ไม่ให้ดูอะน้องเฮ้ยเดี๋ยวพี่นั่งทำแชทแป๊บนึงก็ได้
เหี้ย เหี้ยว่ะกำหมัดละ
เดี๋ยวนั่งทำแชทแป๊บนึงไม่รู้ว่าทำไง
กำหมัดละ
custom 1 setting
มีคนดูอยู่แค่สองคนอะทำแชทไปทำไม ใช่ ใช่
ทำไปก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้
ไม่อยากรู้มีคนดูแค่สองคนเนี่ยโคตรจ้าเลย โคตร ใช่ พี่ภูโคตรมีกำลังใจเลยคนดูอยู่กันแค่สองคนนะ
อืม
ดูอยู่กันแค่สองคน
กำลังใจเต็มเปี่ยม กำลังใจเนี่ยแบบล้นอ่ะ
<laughs> กำลังใจเต็มเปี่ยม
ล้นอ่ะบอกเลย อะกำลังใจเนี่ยล้น
กำลังใจเต็มเปี่ยม เปี่ยมไปด้วยหัวใจเนี่ยขึ้นมาละ
เดี๋ยว มาหนึ่งเดี๋ยวมา
นี่มีแชทแล้วไงแล้วกูทำแชทแล้วไงแล้ว
มันเด้งมาละ แชทเด้งละแชทเด้งละแชทเด้งละ
กูทำแชทแล้วไง นี่ไง
กำลังใจเต็มเปี่ยม
จริงๆ ให้10ให้5เฟรมพอสำหรับแชทอะเปลืองเฟรมไอ้เหี้ย นี่ไงทำแชทไว้ตั้งไว้ไหนดีตั้งไว้ไหนดีเซินตั้งไว้ไหนดี
เออกำลังใจเต็มเปี่ยม
แชทมายังแชทมายังแชทมายังเออเบอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตั้งไว้ไหนดีตั้งไว้มุมไหนดีมันทำแชทใส่ยังไงแล้วว่าจำไม่ได้มันต้องแต่งมันแต่งได้เว้ย
ไม่รู้อ่ะ
มันจะมีอยู่อะวิธีการทำแชทใส่อะ
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งเร็วกูไม่ชอบที่หน้ามันจริงๆอะ
กดได้ด้วย สมัยเคียว่ากดได้ด้วย
ตีไกลแล้วจากวิ่งเร็วอีกไอ้เหี้ยนี่
กำลัง ใจเต็มเปี่ยม
มึงคิดว่าเต้นไปวอลเราเก่งมากเลยวะ
กำลังใจเต็มเปี่ยมร้อยซับคนดูสองคน เฮ้ย FC น่าจะลืมมาแล้วแหละว่ามีช่องพีไอซับช่องพีไว้ไว้ด้วย
เราตั้งไว้มุมนี้แล้วกันนะมุมล่างมุมนี้แล้วกันนะ
จริงๆเอาไว้ฉากหลังก็ได้ไงไม่งั้นก็เอาไว้อีกจอนึง
มันทำไม่ได้ ไม่แชทอะ
ไม่งั้นก็เปิดอีกจอดูไปเลย
เคยตรง top chat อะกูไม่อยากให้มันเห็นตรงคำว่า top chat เว้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้ว
โอเค
มันแบบ เชิญลงเมนดิเมนเฮียอะไรก็ได้ แบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขอบจอใช่ปะมุมบนเนาะมุมบนโอเค
เมน
บนซ้ายเนาะ ไอ้ภู
กู
เออเอา
หลังหัก
ทำอะไรได้หรือเปล่า
ไอ้ภูหลังหักเนี่ย ไอ้ภูหลังหักอะเมื่อกี้เซิน
กูเลือกอะไรได้หรือเปล่า
เรียกได้ เรียกส้มหยุดได้
ฉันทำอะไรได้หรือเปล่า กู
ใจสู้ห้รือเปล่า
ไม่เคยรู
เอิบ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 ไปไงไป นี่เดี๋ยวต้องเอาหน้านี้โชว์ไว้หน่อย
ทดสอบไลฟ์เสร็จคลิปอ่านไลฟ์หายไง
ไม่หายกูไม่ลบด้วย ไม่ลบครับไม่ลบ
อ่า
นี่เดี๋ยวเราจะเอาหน้าคนนี้แปะไว้นะครับ เพื่อแบบเป็นสิริมงคลนะครับ เม้นเฮ้ยใครเนี่ย แค่ผ่านทางมาไอ้ภูมึงใช่ไหมไอ้สัตว์ แค่คนที่ผ่านทางมาวิภูพัฒน์แน่เลย
กูทำอะไรกูทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ไม่จริงเซินนี่ว่ะ
กูลุกปุ๊บกูล้มปั๊บ
อะไรวะ
มันไม่เห็นเหรอวะ
กูทำอะไรได้หรือเปล่า
มันไม่เห็นชัดเหรอวะโอ้โหเฮียโคตรเอ๋อ
ไม่เห็น
มันต้องทำไงแล้ววะ
มันต้องเม้นเยอะกว่านี้อะ
มันต้องตัดไงแล้วกูจำไม่ได้มันจะมีวิธีปรับอยู่ แต่ว่ากูลองวิธีปรับ
ตัดไอ้ตรง ตัดไอ้ตรงคำว่า top ใช่ใช่ตัดไอ้ตรงคำว่า top chat ออกแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างอีก โอ้เรียบร้อยขึ้นมานอน
อ้าวเฮียไอสัตว์ โปรแกรมนี้มันใหม่เหรอวะมันก็ไม่ใหม่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาใช้ OBS กันเนาะ
โอ้โหแรงแดงสองคนมึงทำอะไรได้หรือเปล่า
นั่นน่ะ
ไซอิน
ใส่แห้งอยู่อะ แดงแดงไหมล่ะ
ไม่ใช่ ปิดปิดปิดไปก่อนไปปิด
ไม่มีประสิทธิ์ สู้ไม่ได้ ไม่ใช่สู้ไม่ได้ ตัวแม่งสะทุน
ขอโทษครับถ้ามึงขอโทษอะแล้วมีคนตายอะมึงก็มาขอโทษไอ้สัตว์
เข้าห้องน้ำ มึง มึงกดรอไว้เลย
คือเขามีแต่สอนใช้ตั้งค่าไลฟ์สดเว้ย แต่ว่าเขาไม่สอนใช้ว่า ไฟล์มันทำไงเว้ย ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับของที่ผมได้ มาจากการที่ผมไปให้คนอื่นฟาร์มให้ล้วนๆนะครับ เป็นร้านรับฟาร์มชนิดหนึ่งนะครับที่ผมจะไม่ระบุนะกันนะครับ
อันนี้
หนึ่งคนดู stream ณขณะนี้
อยากใช้ตัดต่อนะฮะก็
ใช่
เย่มันคือผมเองไงล่ะ
ใหม่ได้ นะฮะอันนี้
มันคือผมเองไงล่ะโคตรมีกำลังใจเลยใช่ไหม
ตั้งไว้ที่ 27 ตอน
ว้าวกำลังใจเกินร้อย
มีอะไรฮะเขาเซต
เย
ไอนิด้ ไอที่ชอบนะฮะ
แต่จาน กูดูคลิปอุตส่าห์ดูคลิปแบบจานเจอะ สอน แต่จานเจอะ ไม่บอกวิธีการทำแชท กูดูใครอ่ะไม่มีคนสอนเลยเว้ย
โอ้ ผมเองอะเอง
วิธีการใส่แชทอ่ะ กูจะประยุกต์เอาจากวิธีการทำ
แล้วเสียด้วยนะ
โอ้เสียง วิธีการทำจาก OBS
เป็นคนธรรมดาที่แสนจะวิเศษ มากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
ที่สิเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้ว ที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้ว เป็นแค่คนธรรมดาที่แสนจะวิเศษมากกว่าใคร ใดๆทั้งนั้น เป็นไงเป็นไงไม่พอหรอก นี่สมแล้วที่เป็น เทสไง เนี่ยมันตัดมันปรับไม่ได้เว้ย ไอ้คำว่า layout หอยเนี่ยมันปรับไม่ได้เว้ย ว่านะ คืออยากใช้ของอันนี้เว้ย แล้วข้อเสียของนี้คือมันปรับไม่ได้เว้ย เข้าใจที่พี่สื่อใช่ไหมซัน
อ้าว มาสอง โอ้ ใจ ว่า เมื่อกี้ผมกำลังแบบ what the fuck 2/5โพสใน2/2เพื่อ มาเนี่ย
เพราะเดี๋ยวกูได้หาโปรแกรม live stream เพิ่มแน่เลย ไอเนี้ยโปรแกรมเฮี้ยเนี่ยมันไลฟ์ไม่ค่อยดีอ่ะ
โปรแกรมอะไรอะ
มันอัดคลิปดีอ่ะแต่ว่าแบบมันไลฟ์ไม่ค่อยดีอ่ะ โปรแกรม live stream ดีๆมันมีอยู่แค่ไม่กี่โปรแกรมเองอ่ะ
โอเค
ที่แบบคนเขาใช้เยอะ
ก็จริง
นี่ไงโกลเด้นวิกตอเรียอ่ะ
เออ Streamlabs ดีกว่าเว้ย Streamlabs lag ไหมอ่ะ ถ้า Streamlabs ไม่ lag อ่ะกูจะใช้เว้ย
ไม่
น่าจะรู้
แต่ OBS อะ lag
ไม่ อันนี้ก็ไม่แหลกนะอันนี้ก็ไม่แหลกนะ
อันนี้ไม่ lag อยู่แล้วอันนี้โปรแกรมดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่หน้าจอผมคือ stream มันยังไหลเรื่อยปกติ โอเคมันแหลกละแหลกละแหลกนิดนิด
ไม่ lag
มันแหลกนิดนิดไงพี่ไป
ใช่หรอ เพราะเจ้าของช่องแม่งเปิดเหี้ยอะไรดูอยู่เยอะแยะอะไรเงี้ยล่ะ คือมัน นี่คือภาพชัดสุดที่จอกู ที่ยิง stream ออกไปณตอนนี้เว้ย
ไม่แหลกมากไม่แหลกมากบางครั้งมันอยู่ๆมันก็แบบแหลก
มันปกติเว้ย
ๆอืมบางครั้งบางครั้งมัน ใช่ บางครั้งมันก็แหลก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองมาใช้ Streamlabs ดูแล้วกันนะ
เดี๋ยว เมื่อกี้เสียงผมออกไลฟ์มาใช่ไหม
เหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรนี่ผมคุยกับตัวเองไปตลอดเลยอ่ะเอ๊ะดีป่ะ
ดูตัวเองคุยกับตัวเองอ่ะเป็นไงแล้วเปล่า แล้วเปล่าคนเหี้ยอะไรเขาจะทำได้ เนี่ยแล้วแบบโคตรอินดี้อ่ะพี่โคตรอินดี้อ่ะ รู้ไหมพี่ทำอะไรอยู่ไหมเซน
ไม่ คิดว่าเป็นเสียงคนอื่นไงคิดว่าเป็นเสียงคนอื่น
คือแบบพี่กำลัง
มันผ่าน ไมค์แล้วไม่ใช่
live stream อยู่แล้ว อีกจอหนึ่งอ่ะกำลังทำอะไรอยู่วะ กำลังลงโปรแกรม live stream อีกโปรแกรม คนเหี้ยอะไรทำ
ทำไมได้เสียงตัวเองแปลกไปวะมันไม่ใช่เสียง
ถ้ามึงบอกนั่นไม่ใช่เสียงผมพี่กูจะตีปากให้ ไม่ว่าไอ้เหี้ยเอาจริงนะโปรแกรม stream โปรแกรมเกี่ยวกับแบบที่เขาต้องอัดหน้าจอกูอัดไว้ กดไว้ไดร์หลักตลอดเลยเว้ยเพราะกูว่าไดร์หลักอะแม่งสำคัญเว้ย แต่ตอนเนี้ยวิดีโอ5วิดีโอเนี้ยลาก่อนไอ้สัส
เหี้ย ชื่อวิดีโอห้าวิดีโออะไรกว่าอีก
เปลืองไฟล์ชิบหายเลย เหี้ยแม่งแบบสะแบบสี่วิดีโออะที่แบบกูทำผิดแล้วมันไปลงไดร์ซีใช่ป่ะเซน
เออ
แม่งโคตรกินไฟล์เลยเว้ยเอาจริงอะ
เอาเลย เพิ่งรู้นั่นแหละ
แบบแม่งวิดีโออะ แม่ง5กิกอะไอ้สัส5กิกกับ3กิกอะ ลบทิ้งก็ได้ พื้นที่ไฟล์หลักจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะทำ โอเคคิดเอาอะเนี่ยแม่งกลับมาว่าง11 17จิกอะจากเมื่อกี้ว่างแค่9จิกอะ
โห
เฮีย
วายเยอะมาก
แต่กี้ไม่ถึง9จิกด้วยนะไอ้เหี้ย โคตรเยอะ
เฮ้ยผมยังติดใจกับการที่เสียงตัวเองผ่านเข้าไมค์แล้วมันแปลงเสียงมันแบบเหมือนคนละคนเลยอ่ะ
เฟี้ยว
เอาง่ายๆก็คือตลอดเวลาวันนี้ผมคุยกับตัวเองอยู่ใช่ไหม
กูเจอคนเดิม
ใช่ไหม ใช่ไหมภู
อืม
เจออะไรครู
ตลอด ตลอดเวลาวันนี้ผมคุยกับตัวเอง
มึงดูที่เสาดิเจอคนเดิมเปล่าวะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันเปิดเว็บแคมไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงจะพิมพ์นี้ในเว็บโป๊เปล่าขอเรียกเว็บแคม
เหี้ยคนเดิมพ่อมึงอะ
นี่ไงเออโดนตีไปก่อนทีนึง
จ้าไปก่อนทีนึง
มีโชว์ไฟเปล่า
แล้วกูให้มึงจ้าไปก่อนที มา
โอ้โหปิดผนึกไดฮาร์ด
ใช่ perk ต้องติงไงพี่
ผมอยู่5 วินาทีเอง
perk หัวขวด อ๋อไม่ต้องถ้าไม่วิ่งใช่ปะ
ถ้าไม่วิ่งกดย่อกดย่อด้วยก็ดี
เดี๋ยวดิ เว็บแคมพ่อมึงอะ เชี่ยมันเปิดกล้องใส่เว็บแคมกูเซิน
เปิดกล้องใส่เว็บแคม what the fuck เว็บ
มันทำใส่เว็บแคมกูยัดแม่
สร้างกระสุน
เปิดเว็บแคมหาพ่อมึงอะ มันใส่ ไอ้เหี้ยไอ้ Streamlabs ไม่ใช้เว็บแคมกูเซิน
อ้าว เฮ้ยแต่ใน stream ไม่เห็นนะใน
เฮ้ย
stream ไม่
เฮ้ยโคตรหล่อพี่อ่ะแต่กูไม่เปิดกล้องนะเวลาไลฟ์อะไม่ชอบ ไม่เอาหน้าเหี้ยเกินไป
ไม่ ในไลฟ์ไม่เห็นในไลฟ์ไม่เห็นพี่ไป
ไม่เพราะว่ากูไลฟ์อยู่ใน เพราะกูดูในเว็บแคมไงเซินเข้าใจป่ะน้อง
ไม่เข้าใจ
เข้าใจป่ะครับ ไม่แต่ประเทศเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ฟังแล้วงง
ใส่แมสเล่นเกมไงใส่แมสเล่นเกมไงใส่แมส live stream ไง
ปลอดภัยไว้ก่อนไง
ปลอดภัยไว้ก่อนไงไม่ได้กลัวโควิดนะครับกลัวเขาแคปหน้ากูไปลงแฮ่ โอเคอะไรเนี่ย
กดย่อก่อนกดย่อกดย่อ เห็นไหมมันว่ารู้สึกว่ากดย่อแล้วมันเร็วขึ้น
ไม่เห็นไม่เห็น
ก็มันเร็วขึ้นจริงไงปัญหา
โอ้คุยกับตัวเองอะคุยกับตัวเองอะ
ไปแล้วเราจะหยุด live stream ตัวนี้แล้วเราจะไปตัวนู้นต่อนะครับ